สวัสดีค่ะคุณท่าน วันนี้นะคะ กลับมาพบกับทางช่องปัญญาพระเครื่องมงคลค่ะ EP นี้เป็น EP ที่ 322 แล้วนะคะคุณท่านจำ EP กันให้ดีๆนะคะ คุณท่านกำลังรับชมใน EP ที่ 322 กันค่ะ วันนี้นะคะหนูมีวัตถุมงคลนะคะ พระบ้านพระเก่าเก็บสะสมนะคะ มีมาแบ่งปันนะคะ ทั้งหมดวันนี้ 21 รายการค่ะ หากวันนี้นะคะคุณท่านสนใจศรัทธา อยากเช่าบูชารายการไหนนะคะ ให้คุณท่านแจ้งปิดเป็นหมายเลขได้เลยค่ะ หนูจะเขียนหมายเลขกำกับใต้องค์พระชัดเจนนะคะ อย่างเช่นรายการที่ 1 เป็นพระสมเด็จของท่าน รายการที่ 2 นะคะ เป็นสีพระรามนะคะ เหนือเมฆนะคะ รายการที่ 3 นะคะ เป็นรูปภาพหลวงพ่อสดนะคะท่าน หรือจะเป็นรายการที่ 12 นะคะ เป็นเบี้ยแก้ค่ะ 13 นะคะ เป็นตรากุดนะคะ ยิ่งมียิ่งรวยค่ะท่าน สนใจองค์ไหนแจ้งปิดเป็นหมายเลขแล้วก็โทรศัพท์เข้ามาสอบถามกันได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0891927153 ค่ะ หรือท่านใดมีไลน์นะคะ สามารถแอดไลน์กันเข้ามาได้เลยค่ะท่าน จัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทาง ส่งฟรีครบทุกบ้านนะคะ ให้สิทธิ์ท่านที่โทรเข้ามาสอบถามก่อนหรือทักไลน์มาก่อนนะคะ พร้อมปิดการขายให้ทันทีค่ะ วันนี้ไม่ควรพลาดนะคะท่านอยู่รับชมไปพร้อมๆกันเลยนะคะ สนใจรายการไหนนะคะ โทรเข้ามาได้เลยนะคะท่าน เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ มาเริ่มกันที่รายการที่ 1 กันค่ะ วันนี้นะคะรายการที่ 1 นะคะ ขอเปิดด้วยนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะท่านพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะคะ เป็นเนื้อผงนะคะท่านองค์นี้ได้มาพร้อมเลี่ยมกรอบนะคะ เป็นเลี่ยมกรอบลงยาสีแดงค่ะท่านงดงามนะคะ ขึ้นคอบูชาได้สวยๆเลยนะคะ รายการนี้นะคะ มวลสารดั้งเดิมเลยนะท่านยิ่งลงกล้องยิ่งเห็นรายละเอียดผิวพระท่านชัดค่ะ จะเห็นลายเส้นนะคะ ผิวพระนะคะ ท่านแตกตามธรรมชาติเลยนะคะ องค์นี้สภาพสวยสมบูรณ์ 100% ของท่านไม่มีบิ่นไม่มีแตกหักนะคะ องค์นี้ท่านใดสนใจนะคะ หนูขอเปิดแบ่งปันนะคะที่ 600 บาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะท่าน 600 บาทเท่านั้นเลยนะคะ ปิดให้ทันกันนะคะ ท่านใดจองทันองค์ไหนปิดทันองค์ไหนในวันนี้หนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะท่าน พระสมเด็จรายการนี้นะคะ แบ่งปันที่ 600 บาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะ วันนี้อยู่รับชมไปพร้อมๆกันเลยนะคะท่านเดี๋ยวหนูจะลงกล้องให้ชมกันชัดๆเลยนะคะ เบอร์โทรนะคะโทรเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะคะรายการไหนยังอยู่หนูพร้อมปิดการขายให้ทันทีค่ะ ถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่2นะคะ รายการนี้นะคะท่านเป็นเหรียญยันนะคะสีพระรามเหนือดวงค่ะ ของหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะคะจัดสร้างเมื่อปี2567ค่ะท่านขชาวุธนะคะจัดสร้าง2567นะคะเมตตาอธิษฐานนะคะท่าน เหรียญยันนะคะสีพระรามเหนือดวงค่ะเป็นเนื้อทองฝาบาทนะคะท่าน ได้มาพร้อมกล่องเลยนะคะ หลายท่านยังไม่มีเก็บนะคะท่านถือว่าพลาดนะคะ วัตถุมงคลท่านเป็นที่นิยมนะคะลูกศิษย์ลูกหาท่านเยอะค่ะ ได้มาพร้อมกล่องนะคะท่านดูหน้ากล่องท่านอักขระไว้ชัดเจนค่ะ อักขระไว้ว่าสีพระรามนะคะรายการนี้ท่านใดสนใจขอแบ่งปันที่700บาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะท่าน700บาทนะคะเป็นสีพระรามนะคะวัตถุมงคลนะคะของหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทของท่าน เนื้อทองฝาบาทนะคะ อักขระไว้ว่านะคะท่านสอนพระรามนะคะ งดงามมากเลยนะคะท่านรายการนี้นะคะ เหนือดวงนะคะท่านสอนพระรามนะคะเหนือดวงต่อโค้ดนำเลิกนะคะด้านหลังจะเป็นยันท่านนะคะอักขระตัวอักษรท่านชัดเจนนะคะ สอนพระรามเหนือดวงค่ะ ต่อโค้ดศิลาและนำเลิกนะคะได้มาพร้อมกล่องเลยนะท่าน ปิดให้ทันกันนะคะ ท่านใดสนใจนะคะแบ่งปันที่700บาทเท่านั้นค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่3ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นรูปภาพหลวงพ่อสดนะคะท่านมาพร้อมเลี่ยมกรอบเพชรเลยนะคะขึ้นคอบูชาได้สวยๆเลยนะท่านรายการนี้นะคะ ท่านใดสนใจนะคะด้านหลังนะคะท่านรูปภาพนะคะก็จะมีอักขระเก่านะคะ หนูลงกล้องให้ชมกันชัดๆเลยนะคะรับประกันของสวยตรงตามคลิปวิดีโอแน่นอนค่ะท่านถ่ายจากกล้องสดเลยนะคะเดินทางมาเป็นหลายร้อยกว่า EP แล้วนะคะ รายการนี้ขอแบ่งปันที่600บาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะท่านรูปภาพหลวงพ่อสดนะคะ600บาทเท่านั้นค่ะ ถัดมานะคะท่านมากันที่รายการที่4นะคะ รายการที่4รายการนี้นะคะท่าน เป็นต่อเงินต่อทองนะคะของหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะท่าน ได้แบ่งปันมานะคะวันนี้จองให้ทันกันนะคะท่านใดปิดทันจองทันในวันนี้หนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ คุณท่านจะได้รับนะคะต่อเงินต่อทองนะคะเป็นกำไลนะคะท่าน พร้อมถุงพร้อมคาถาเลยนะคะที่หลวงปู่มอบให้อธิษฐานวัตถุมงคลทุกรุ่นนะคะ ต่อเงินต่อทองกำไลนะท่านหนูขออนุญาตนำออกมานะคะให้กับคุณท่านได้ชมกันชัดๆนะคะหากท่านใดที่สนใจศรัทธานะคะ ขออนุญาตสักครู่นะคะท่าน เป็นกำไลนะคะต่อเงินต่อทองของท่านของหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทค่ะขออนุญาตนำออกมาให้กับคุณท่านได้ชมกันชัดๆนะคะสวยงดงามมากค่ะท่าน นี่ค่ะต่อโค้ดนะคะมีรอยจานนะคะอักขระไว้ว่ารวยนะคะ ชัดเลยนะคะท่าน เป็นกำไลต่อเงินต่อทองนะคะ หากันยากนะคะท่าน สวยงดงามมากเลยนะคะ นะคะตัวกำไลนะคะก็จะเป็นลายเกล็ดพญานาคแบบนี้เลยนะท่านงดงามมากค่ะ อักขระไว้ว่ารวยด้วยนะคะเป็นกำไลต่อเงินต่อทองนะคะท่าน ขออนุญาตสวมใส่ให้กับคุณท่านได้ชมกันนะคะ ท่านสามารถสวมกันได้เลยนะคะ งดงามมากเลยนะคะท่าน ท่านใดสนใจวันนี้นะคะขอแบ่งปันนะคะ รายการนี้นะคะที่700บาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะท่านกำไรต่อเงินต่อทองนะคะ700บาทเท่านั้นค่ะท่านใดสนใจนะคะโทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้เลยนะคะกำไลหลวงปู่มหาศิลาต่อเงินต่อทองนะคะ700บาทเท่านั้นค่ะท่าน700บาทพร้อมส่งนะคะ ขออนุญาตนะคะท่าน สวมใส่กันได้เลยนะคะหมายเลข4วันนี้นะคะถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่5ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นพระปิดตาหลวงพ่อแก้วนะคะวัดเครือวันค่ะท่านเป็นองค์ลงรักปิดทองนะคะมาพร้อมเลี่ยมกรอบเก่าเลยนะคะ ท่านดูองค์ลงรักปิดทองนะคะงดงามค่ะ เป็นคราบทองเดิมนะคะมาพร้อมเลี่ยมกรอบค่ะ ด้านหลังเป็นหลังแบบนะคะ รายการนี้ท่านใดสนใจขอแบ่งปันที่350 บาทเท่านั้นค่ะท่าน ปิดตาพ่อแก้ววัดเครือวันหลังแบบนะคะ350 บาทค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่6ค่ะท่าน รายการนี้นะคะเป็นตะกรุดหลวงปู่โตะนะคะท่านวัดประดู่ฉิมพีนะคะ เป็นตะกรุดหลวงปู่โตะนะคะ พร้อมหูห่วงนะคะท่านทั้ง3ห่วงแบบนี้เลยนะคะ ท่านใดที่ต้องการนำไปห้อยนะคะ มีหูห่วงให้ทั้ง3ห่วงค่ะ เป็นตะกรุดหลวงปู่โตะนะคะ รายการนี้ท่านใดสนใจขอแบ่งปันนะคะที่600 บาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะท่าน ตะกรุดหลวงปู่โตะนะคะ600 บาทค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่7ค่ะท่าน รายการที่7รายการนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ศรีนะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบเลยนะท่านเนื้อเปียกทองนะคะ ขึ้นคอบูชาได้สวยๆค่ะ รายการนี้ขอแบ่งปันที่600 บาทพร้อมส่งเท่านั้นเลยนะคะท่าน เหรียญหลวงปู่ศรีนะคะ600 บาทค่ะ งดงามมากๆเลยนะคะท่านรายการนี้นะคะ หลวงปู่ศรีนะคะ ปี 2519 นะคะท่าน อำเภอตาคีจังหวัดนครสวรรค์นะคะ แบ่งปันที่600 บาทเท่านั้นค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่8ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นเหรียญนะคะ หลวงปู่แพ้วปวโรนะคะท่าน งานทำบุญฉลองอนุสรณ์อายุนะคะ 98 ปีนะคะท่านหลวงปู่แพ้วนะคะ งดงามมากค่ะ เลี่ยมกรอบขึ้นคอบูชาได้สวยๆเลยนะท่าน หากันยากนะคะ วันนี้มีมาแบ่งปันเพียงแค่1เหรียญเท่านั้นค่ะ เหรียญปู่แพ้วนะคะท่านดูใบหน้านะคะ ท่านคมชัดนะคะ ดวงตาท่านนะคะ ลายเส้นคมตัดกันค่ะหน้าไม่สึกไม่มีรอยขีดข่วนของท่าน ปู่แพ้วรายการนี้พร้อมเลี่ยมกรอบนะคะ ขอแบ่งปันที่750 บาทเท่านั้นค่ะ750 บาทนะคะ วัดรางม่านอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมนะคะ ลาภผลภูลทวีนะคะท่าน วัดรางมั่นนะคะ หลวงปู่แพ้วนะคะ750 บาทค่ะ ถัดมานะคะท่านมากันที่รายการที่9ค่ะ รายการนี้นะคะขออนุญาตเปิดให้ชมกันเลยนะคะท่าน รายการนี้นะคะเป็นรุ่นยิ่งมียิ่งรวยรวยค่ะอายุวัฒนมงคล79ปีนะคะ เหรียญวัตถุมงคลของหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทค่ะท่านเป็นเนื้อลงยาสีแดงนะคะงดงามค่ะ ได้มาพร้อมกล่องเลยนะท่านปิดให้ไวให้ทันกันนะคะท่านใดจองทันในวันนี้หนูขอแสดงความยินดีด้วยนะท่าน เหรียญรุ่นยิ่งมียิ่งรวยนะคะหาองค์สวยๆแบบนี้ได้ยากค่ะท่านเรามาชมหน้าเหรียญไปพร้อมๆกันเลยนะคะท่านคุณท่านจะได้ตัดสินใจนะคะท่านใดตัดสินใจไว้นะคะย่อมได้ไปครอบครองเลยนะคะ รายการนี้นะคะรุ่นยิ่งมียิ่งรวยหนูขออนุญาตเปิดแบ่งปันนะคะที่800บาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะท่าน800บาทนะคะขออนุญาตนำออกมาจากกล่องให้กับคุณท่านได้ชมกันชัดๆเลยนะคะ800บาทเท่านั้นค่ะท่าน เป็นเนื้อลงยานะคะองค์นี้สีแดงนะคะคุณท่านดูใบหน้าท่านนะคะคมชัดนะคะดวงตานะคะ เป็นเม็ดกลมๆหยดน้ำเลยน้องท่านเห็นได้ชัดนะคะ หน้าไม่สึกไม่มีรอยขีดข่วนนะคะ ท่านใดที่ยังไม่มีเก็บถือว่าพลาดนะคะในอนาคตราคาท่านไปไกลแน่นอนค่ะ เก็บได้เก็บนะคะหาองค์สวยๆแบบนี้ได้ยากแล้วนะคะท่านได้พร้อมกล่องด้วยนะคะท่านใดนะคะที่ต้องการเช่าบูชาเก็บสะสมนะคะหรือเก็บศึกษาไว้นะคะไม่ควรพลาดของท่าน เหรียญหลวงปู่มหาศิลานะคะลูกศิษย์ลูกหาท่านเยอะนะคะ หลายท่านก็เก็บกันแล้วไม่ยอมปล่อยกันแล้วนะคะท่าน หลวงปู่ศิลานะคะคุณท่านดูด้านหลังค่ะ อักขระตัวอักษรท่านชัดเจนนะคะยิ่งมียิ่งรวยค่ะได้มาแบ่งปันไม่เยอะนะคะท่าน EP วันนี้นะคะต้องรีบให้ทันนะคะท่าน ดวงใครดวงมันนะคะจะได้ปิดทันองค์ไหนนะคะหมายเลขโค้ด เลขไหนนะคะ หมายเลข9นะคะแบ่งปันที่800บาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่10ของท่าน รายการนี้นะคะเป็นรุ่นยิ่งมียิ่งรวยรวยเหมือนกันนะคะท่านอายุวัฒนมงคล79ค่ะ องค์นี้นะคะเป็นเนื้อลงยาสีเหลืองของท่านสวยไม่แพ้กันนะคะ ขอแบ่งปันราคาเท่ากันค่ะที่800บาทพร้อมส่งเท่านั้นเลยนะคะท่าน800บาทนะคะรายการนี้นะคะรุ่นยิ่งมียิ่งรวยรวยนะคะท่าน เดี๋ยวเรามาดูองค์พระกันชัดๆนะคะคุณท่านจะได้ตัดสินใจกันนะคะท่าน เก็บได้เก็บนะคะบางรุ่นบางรายการหนูก็เก็บไว้แล้วนะคะไม่ยอมปล่อยแล้วนะคะ องค์นี้ลงยาสีเหลืองนะท่านงดงามเหมือนกันเลยนะคะ สวยงดงามมากค่ะท่าน ด้านหลังนะคะ หลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะคะ ทองเงินนะคะ รวยเฮงค่ะ รุ่นยิ่งมียิ่งรวยรวยนะคะ ธรรมอุทยานปี 2566 ค่ะ แบ่งปันนะคะที่ 800 บาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะท่าน 800 บาทนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ 11 ค่ะ รายการนี้นะคะท่านขออนุญาตเปิดให้ชมกันนะคะ รุ่นนี้นะคะเป็นรุ่นเจริญพรล่างนะคะ หลวงปู่ศิลานะคะ สิริจันโทค่ะ อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะท่าน เป็นเหรียญเจริญพรล่างนะคะ เนื้อสามกษัตริย์นะคะ เงินทองนาคค่ะ ได้มาพร้อมกล่องเลยนะคะ ทุกคุณท่านดูหน้ากล่องค่ะ ท่านอักขระไว้ชัดเจนนะคะ รายการนี้ขอแบ่งปันที่ 800 บาท พร้อมส่งเท่านั้นค่ะท่าน 800 บาทนะคะ เนื้อสามกษัตริย์เงินทองนาคนะคะ เหรียญเจริญพรล่างค่ะ ขออนุญาตนำออกมาให้กับคุณท่านได้ชมกันชัดๆในวันนี้เลยนะคะ รับประกันของสวยตรงตามคลิปวิดีโอแน่นอนค่ะท่านเดินทางมาเป็นหลายร้อยกว่า EP แล้วนะคะ ท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่แล้วอย่าลืมกดติดตามช่องปัญญากันด้วยค่ะ คุณท่านดูองค์เนื้อพระนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ ถ่ายจากกล้องสดของท่านรับชมพิจารณาไปพร้อมๆกันได้ค่ะ ใบหน้าท่านคมชัดนะคะ ไม่สึกไม่มีรอยขีดข่วนนะคะ เส้นคมหน้าชัดหน้าลึกแบบนี้เลยนะคะท่านหน้าท่านเต็มนะคะ งดงามมากค่ะ ด้านหลังนะคะ เมตตามหานิยมนะคะ วัดโพสีสะอาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ปี 2564ค่ะท่านรุ่นนี้นะคะ เหรียญสวยมากเลยนะท่านให้ทันกันนะคะ ให้ทันในวันนี้ค่ะ 800 บาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ 12ของท่าน รายการนี้นะคะเป็นเบี้ยแก้นะคะ เป็นเบี้ยแก้ถักเชือกเป็นกำไลนะคะ ของหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทค่ะ คุณท่านจะได้รับใบคาถารายการนี้ไปด้วยนะคะ เป็นถักเชือกนะคะท่านกำไลนะคะ ถักเชือกเป็นเบี้ยแก้นะคะ ของหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะท่านหลายท่านโทรเข้ามาสอบถามกันนะคะ วันนี้นะท่านมีมาแบ่งปันเพียงแค่1เส้นเท่านั้นนะคะ ต้องจองนะคะ ท่านใดได้ไปหนูขอแสดงความยินดีด้วยนะท่านปิดให้ทันนะคะ เป็นเบี้ยแก้นะคะ รวยนะคะ มีหมายเลขกำกับด้วยนะท่าน ขออนุญาตสวมใส่ให้กับคุณท่านได้ชมกันชัดๆนะคะ นี่ค่ะ ขออนุญาตนะคะคุณท่านตรงสายตรงนี้คุณท่านดึงกันได้เลยนะคะ นี่ค่ะงดงามมากเลยนะคะคุณท่าน เบี้ยแก้รายการนี้นะคะหนูขออนุญาตเปิดแบ่งปันนะคะที่700บาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะท่าน700บาทนะคะท่านใดสนใจนะคะท่านโทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้ค่ะ สายตรงนี้คุณท่านรูดได้เลยนะคะเป็นเบี้ยแก้ถักเชือกนะคะ700บาทเท่านั้นค่ะ ถัดมานะคะมากันที่รายการที่13ค่ะท่าน รายการที่13รายการนี้นะคะเป็นตะกรุดนะคะท่าน วันนี้หนูเพิ่งได้แบ่งปันมานะคะเป็นตะกรุดดอกแรกนะคะ ตะกรุดยิ่งมียิ่งรวยนะคะของหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะคะท่าน สวยงดงามมากเลยนะคะด้านหลังก็จะเป็นบทสวดคาถานะคะท่านเพิ่งได้แบ่งปันมานะคะตะกรุดนะคะดอกแรกเลยนะคะ รายการนี้ขอแบ่งปันที่700บาทเท่านั้นค่ะท่าน700บาทเท่านั้นนะคะตะกรุดยิ่งมียิ่งรวยนะคะท่านปิดให้ไวให้ทันกันเลยนะคะ แบ่งปันที่700บาทนะคะขออนุญาตวางสักครู่นะคะท่าน มาชมกันชัดๆนะคะจะเห็นว่าตะกรุดนะคะท่านอักขระไว้นะคะเงินเฮงนะคะ งดงามมากเลยนะท่านยิ่งมียิ่งรวยนะคะ ชื่อดีชื่อมงคลเลยนะท่านยิ่งมียิ่งรวยนะคะเป็นตะกรุดนะคะ คุณท่านสามารถห้อยตรงนี้ได้เลยนะคะแบ่งปันที่700บาทเท่านั้นค่ะโทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้เลยนะคะแม่ค้าใจดีคุยง่ายค่ะท่าน ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่14ค่ะ รายการนี้นะท่านเป็นรูปภาพนะคะรูปภาพเก่าค่ะมาพร้อมเลี่ยมกรอบเลยนะคะ รูปภาพหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะคะ ด้านหลังนะคะท่านมีสัญลักษณ์นะคะของวัดนะคะอยู่หลังรูปภาพนะคะ รายการนี้ท่านใดสนใจขอแบ่งปันที่550บาทเท่านั้นค่ะท่าน550บาทนะคะรูปภาพหลวงปู่โต๊ะนะคะรูปภาพเดิมนะคะ เลี่ยมกรอบค่ะ550บาทค่ะตาท่านใดไวตาท่านใดถึงย่อมได้ของดีไปครอบครองแน่นอนค่ะท่าน ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่15ค่ะ รายการนี้นะคะท่านได้มาพร้อมกล่องเลยนะคะท่านดูสภาพกล่องนะคะผิวพระท่านเก่าเดิมค่ะ รายการนี้เป็นปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะคะเป็นองค์ลงรักปิดทองนะคะท่าน ปิดตาพ่อแก้วเครือวันหลังแบบนะคะ รายการนี้นะคะต้อนรับต้นเดือนนะคะท่าน ต้นเดือนตุลาคมกันแล้วนะคะขอแบ่งปันที่350บาทเท่านั้นค่ะท่าน แบ่งปันนะคะต้อนรับต้นเดือนกันค่ะ350บาทเท่านั้นเลยนะท่าน350บาทค่ะ ปิดตาพ่อแก้วนะคะ วัดเครือวันหลังแบบองค์ลงรักปิดทองนะคะ ถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่16ค่ะ รายการนี้นะคะ เป็นที่ระลึกนะคะ วางศิลาฤกษ์นะคะ พระอุโบสถนะคะ เป็นพระอาจารย์ทบนะคะท่านวัดช้างเผือกอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อทบนะคะ เนื้อเปียกทององค์นี้ยังไม่ได้เลี่ยมนะคะ ได้มาพร้อมกล่องค่ะ รายการนี้นะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ต้นเดือนนะคะ ขอแบ่งปันให้กับคุณท่านที่อยู่รับชมช่องปัญญากันมานะคะ องค์นี้หลวงพ่อทบแบ่งปันที่400 บาทเท่านั้นค่ะท่าน 400 บาทเท่านั้นเลยนะคะ ปิดให้ไวให้ทันกันนะคะ เหรียญนี้นะคะสำหรับหลวงพ่อทบ EP นี้เท่านั้นค่ะ ต้อนรับต้นเดือนกันนะคะ 400 บาทเท่านั้นค่ะท่าน วัดช้างเผือกนะคะอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีค่ะ เป็นเหรียญเนื้อเปียกทองนะคะ ให้ไวให้ทันนะคะท่านวันนี้นะคะ 400 บาทเท่านั้นค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ 17 ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นหลวงปู่ทวดนะคะ หลังหนังสือปี 2505 วัดช้างให้ค่ะท่าน องค์นี้นะคะท่านไม่ควรพลาดนะคะ หน้ากล่องท่านอักขระไว้ชัดเจนนะคะ เป็นหลังหนังสือปี 05 นะคะ หลวงพ่อทวดนะคะ คุณท่านดูนะคะ ใต้ฐานนะคะ มีตัวทอด้วยนะคะ ใต้ฐานมีตัวทอค่ะ หลวงพ่อทวดนะคะ ปี 05 ค่ะท่าน งดงามมากเลยนะคะ เดี๋ยวหนูให้ชมด้านหลังกันชัดๆนะคะ ด้านหลังนะคะ วัดช้างให้นะท่านหลวงพ่อทวดนะคะ หลังตัวหนังสือปี 05 ค่ะ ได้มาพร้อมกล่องเลยนะคะท่าน รายการนี้นะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ขอแบ่งปันนะคะ หลวงพ่อทวดนะคะ ที่ 700 บาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะท่าน หลวงพ่อทวดตัวทอใต้ฐานนะคะ 700 บาทค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ 18 ค่ะ รายการนี้นะคะท่านเป็นจอบหลวงพ่อเงินนะคะ เป็นจอบหลวงพ่อเงินมาพร้อมเลี่ยมกรอบเลยนะคะท่านรายการนี้นะคะ เป็นจอบโบราณนะคะ หล่อโบราณค่ะ ท่านสังเกตนะคะ ด้านหลังเป็นคราบทององค์ลงรักปิดทองนะคะ จอบหลวงพ่อเงินรายการนี้ขอแบ่งปันที่ 700 บาทพร้อมส่งเท่านั้นเลยนะคะ 700 บาทค่ะท่าน จอบหลวงพ่อเงินนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่19ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นหลวงพ่อท่านเขียวนะท่านมาพร้อมเลี่ยมกรอบเลยนะคะ พ่อท่านเขียวรายการนี้ขอแบ่งปันที่550 บาทเท่านั้นค่ะท่าน550 บาทนะคะหลวงพ่อท่านเขียวนะคะ ท่านใดสนใจไม่ควรพลาดนะคะวัดหลงมนนะคะปี2513ค่ะ หลวงพ่อท่านเขียวนะคะ550 บาทค่ะท่าน ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่20ค่ะ รายการนี้นะคะ เป็นพระสังวรพิมลนะคะท่านหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีกทมนะคะที่ระลึกนะคะ92 ปีนะคะปี2521นะคะท่าน เป็นพิมพ์สังกระจายนะคะ หลวงปู่โตนะคะขออนุญาตเปิดให้ชมกันเลยนะท่าน องค์นี้นะท่านดูคราบผิวพระนะคะท่านเก่าเดิมเลยค่ะ ใบหน้าท่านคมชัดนะคะรายการนี้ขอแบ่งปันที่700 บาทผมส่งเท่านั้นค่ะท่าน สังกระจายหลวงปู่โตนะคะ700 บาทค่ะ พร้อมกล่องเลยนะท่านให้ไวให้ทันกันนะคะท่านใดได้ไปหนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะท่าน700 บาทเท่านั้นค่ะ ถัดมานะคะมากันที่รายการที่21ค่ะ รายการสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะขอปิดท้ายด้วยเหรียญพุทธคุณซ้อนนะคะของหลวงปู่ทวดค่ะพระครูวิสัยโสพลนะคะพระอาจารย์ทิมวัดช้างให้นะคะอำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานีค่ะปี2509นะคะกรรมการนะคะท่าน เหรียญพุทธคุณซ้อนรายการนี้ขอแบ่งปันที่600 บาทเท่านั้นค่ะ600 บาทนะคะท่าน องค์สวยๆแบบนี้นะคะหากันได้ยากนะคะ ใบหน้าท่านคมชัดนะคะ600 บาทเท่านั้นค่ะท่าน600 บาทพร้อมส่งนะคะหลวงพ่อทวดวัดช้างให้ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณทุกท่านมากเลยนะคะที่เข้ามารับชมช่องปัญญาค่ะหากรับชมคลิปวิดีโอจบแล้วนะคะท่านสนใจศรัทธาอยากเช่าบูชารายการไหนนะคะให้คุณท่านแจ้งปิดเป็นหมายเลขได้เลยค่ะหนูจะเขียนหมายเลขกำกับใต้องค์พระชัดเจนนะคะจัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะส่งฟรีครบทุกบ้านค่ะคุณท่านรายการไหนยังอยู่นะคะปิดการขายให้เลยค่ะให้สิทธิ์ท่านที่ทักไลน์มาก่อนหรือโทรมาก่อนนะคะ แจ้งปิดเป็นหมายเลขได้ค่ะท่านรับประกันของสวยตรงตามคลิปวิดีโอแน่นอนค่ะเดินทางมาเป็นหลายร้อยกว่า EP แล้วนะคะคุณท่าน จองให้ทันปิดให้ทันนะคะไม่อยากให้คุณท่านพลาดค่ะสำหรับวันนี้นะคะสวัสดีค่ะ